อ้าว มื้อนี้ตอนเช้าเนาะทุกคน เราก็สิมายามตุ่มเนาะ กุ้งเบิ่งว่าสิหมานบ่น้อ เป็นเด้อ พอมีอยู่บ่
ถึกหน่อยหนึ่ง
มีหน่อยหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเนาะตัวกุ้งเนาะ ไปเราไปเบิ่งตุ่มตัวนั้นต่อ วางไว้นี่ก่อนก็ได้ บรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคน หนาวหนาว เป็นไดตัวนะ
คือคือคือ
คือเก่า
ฮะ
เออ บ่ถืกเนาะทุกคน บ่ถืกบ่ถืก
เอาละจับพยายามเอาตัวไหน
เออเออ
แต่จะไปก็
ตัวนั้นเด้
ไม่ใช่
เอ้าเบิดแล้วติ
เอ้ย เล่นละสามนะ
นะ ไป
ไปไปที่ ที่กลางมองก่อนมันจะแจ้งก่อน
เออเออเอาไปไป
ที่ไปกล้องมองไหลได้นะก่อน
เออ เอาบ่โคม
บอ
ไปเราสิไปเบิ่งตัวนี้ต่อเนาะ เป็นไดเนาะตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ความ ตัวนี้ความอยู่เนาะ เป็นจั่งเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ถือว่า
บ่ บ่ถืกบ่ถืก อ๋อ พุ่นแหละอยู่ทางในพุ่นแนมบ่เห็นโตมัน ไป หาไปเบิ่งตัวต่อไปพุ่นตัวน่ะ ก็มีอยู่ทุกคน แต่ว่ามันอยู่ทางในเนาะแนมบ่เห็นโตมัน ไปเบิ่งหลังสุดท้ายเนาะ เบิ่งมีบ่ก็มีอยู่เนาะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะทุกคน เฮ้ยหนาวหนาวหนาว
มื้อนี้หมอกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
หนาว
เพราะว่านใส่เถื่อทั้งปีนนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้าเนาะทุกคน ทุกคนก็อาจสิได้ยินเสียงเว้าเสียงโทรโข่งเนาะบ้านเฮาเพราะ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่ายังเช้าแน่เนาะ เพราะว่านั่นบ้านใกล้วัดเนาะทุกคนมื้อนี้เป็นวันพระเนาะวันพระวันศีล แม่นบ่วัน วันอิหยังเนาะวันวิสาขบูชาหรือมาฆบูชานี่แหละประมาณนี้เนาะ ถ้าแม่นได้ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่แต่ทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าวันศีลใหญ่เนาะ วันศีลใหญ่สิบห้าค่ำ ตะเวนก็กำลังสิขึ้นเนาะ สิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้า มาชมทะเลสาบนำกัน <laughs> ยามมื้อเช้าเนาะ
ตอนตอนแรกผมใช้ฟัง
ใช่ฟังนะบ่
เออ
เนาะ
ตอนแรกไปพูดตอนแรก ฟังนี้เมื่อคืนนี้มีคนกวนหลายดีได้ เขาลงไล่มองกัน สี่ห้าคนแล้วก็ตึกแฮพร้อม
บ่ แล้วลงหาปลากลางคืนเนาะ
อืม แม่น มาหาปลากลางคืน
ใส
บ่มีหรอกทุกคน
อันนี้มีอยู่
แค่นี้แหละ
ได้ปลาหลายพอดีได้ ก้อยอยู่
รวมๆกันเนาะ
<laughs> รวมๆกันเลย
หลายๆหลายๆอันรวมรวมกัน
มันต้องใส่กลางคืนเนาะเอากุ้งนี่ กุ้งหมดแล้ว ครบแล้ว ล้างแน่ อาหารหมดบ่
บ่เบิด อาหารบ่เบิดแล้วมันแข็งมันเหนียว เพราะว่าเอาข้าวเหนียวเฮ็ด
ทางนี้ได้เอาแหละ
นี่ลืมเกิบอยู่ไปปลดไว้ในไสละ
<laughs>
ตะเวียดอยู่ไสละ
พวก ผู้ใดยังไปใส่มองอยู่เนาะ
ลุง ลุง มันคือเอาเกิบคือได้เด้อเกิบแตะกันเด้อ มันจะจอดอยู่เฮืออันนั้นแหละอยู่ทางนั้นแหละ แม่เบิ่งแหน่
อยู่ทางเฮือน่ะ
เออบ่อนจอดนั่นแหละ อยู่ว่าแถวๆนั่นแหละแน่แน่
มันไม่ใหญ่เป็นหัวแล้วบ่เนาะ
ก็เลยเห็นเขาเจ้าขุดเต็มโพงอยู่เมื่อคืน พวกมาตึกแหน่ะเขาเจ้า
อันนี้มันไม่ใหญ่เนาะบ่แล้วเราจั่งสิลงมาขุดเบิ่งบ่รู้ว่าเป็นหัวหรือยังเนาะ
มาตึกแหเขาไปหาขุดมันเขา ขากอันนี้เนาะเขาเห็นเนาะ บ่ได้เก็บมาสวนเลย
บ่มื้ออื่น
บ้ามือวะ
บ่ามื้อเก็บ
หาแล้วบ่ได้ก็เป็นทุกข์
<laughs>
เฮ้ย
สบายดีพ่อ
สบายดีไหมครับสบายดี
<laughs> ไปดักกุ้ง
ใส่กุ้งมันบ่ถูก
ได้นะ
ได้น้อยหนึ่ง
ยิบเดียวยิบเดียว
<laughs>
แต่ว่ามัน
มันบ่ถูก
เอาเพียงใส่
ฮะ
เอาข้าวเหนียวกับ กับ
เขา
มันมีหัวอาหาร
ปลาแดก <laughs>
กะปิ ตำตำใส่กันแล้วก็เอามาใส่
มาแต่เช้าเลยเนาะพ่อ
อืมยัง
ใส่
<laughs>
ใส่ออกกำลังกายตอนเช้า
เพิ่นมาวัด ถืกอยู่หักบ่หลายทุกคนเอ้ย เดี๋ยวอั่นเราต้องเปลี่ยนสถานที่ใส่
แล้วก็
เพราะว่าบ่อนนี้เขาไล่มองหลายเมื่อคืนนี่
เปลี่ยนอาหารพร้อม ผู้ใดรู้จักสูตรอาหารบอกแหน่เด้อ
บอกสูตรอาหารกุ้งเลยเด้อทุกคน ต้องใส่กินบ่แห้งปานใดอาหารจ้ะ
<laughs>
<laughs>
ก็เอามาแนวนี้แหละ
เฮ้
เนาะ
ยเออ
<laughs>
<laughs> อันนี้อันหนึ่งเนาะ
โตงามอยู่ เออหักโตงามอยู่เนาะ
ทิม
ปึ๊บ
ตำโปงเนาะ
อืม มีอยู่นะ โอ้
<laughs> พอได้จำอยู่บ่
เบิ่งเข้าใจ บ่มานทุกคนบ่มานบ่
บ่มานเลยทุกคนเอ้ยมื้อแลงยังไปเปลี่ยนบอนใส่
มื้อแลงใส่ใหม่
ครั้งแรกเนาะมันยังคิ้วอยู่ มันยังคิ้วตะนางดักกุ้งอยู่ <laughs>
เออมื้อแลงนี่แหละ
เพราะว่ายังใหม่หั้นนะทุกคน แต่ปกติพ่อบ้านเพิ่นสิหากินหมานอยู่ใด
อีกนะ
ไปเยืองกบเยืองเขียดก็พอได้อยู่ใด
ก็พอได้กินอยู่ คันไปแนวนั้น แต่ว่าใส่นี่หั้นลงน้ำนี่ บ่ค่อยอันนั้นปานใด
อันเด้ <laughs> หากินยากขนาดเนาะกุ้งก็ได้ <laughs> ครั้งแรกยังบ่มานปานใดทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากติดตามเป็นกำลังใจต่อไปนี่เด้อจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนสบายด
สบายดีทุกคน
ี
บ๊ายบาย